สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับตุลุนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูพิเศษ Pink and Black นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยดีกว่าว่าทำยังไง ส่วนผสมนะครับก็จะมี น้ำแดงนะครับ แล้วก็กาแฟคั่วเข้มนะครับ เป็นอาราบิก้าของ Coffman นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมน้ำแดงก่อนเลย ใส่ลงไป 15 ml นะครับ ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้เลยนะ เป็น 20-25 ก็ได้ ต่อไปคือนมปรุงแต่งนมที่ให้ความมันนะฮะ 40 ml ครับ คนให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ใส่นมสด 40 ml ครับ คนให้เข้ากันนะฮะอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็เตรียมช็อตกาแฟได้เลยครับ ทำความสะอาด portafilter ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็บดกาแฟ 2 ช็อตนะครับ ปริมาณน้ำ 60 ml แถม ฝัก น้ำนะครับ แล้วก็สกัดกาแฟ ขั้นตอนต่อมานะครับ ใส่ส่วนผสมลงไปก่อนนะครับ นมชมพูนะครับ หรือว่าพิงค์จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็ง นะฮะราดด้วยช็อตเอสเปรสโซ่นะฮะ ใส่ให้สวยงามนะครับ ใส่ฝาโดมนะครับ แล้วก็ไป steam ฟองนมมาเทลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะนี่ ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็คือเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างกาแฟแล้วก็ตัวนมชมพูนั่นเองสำหรับใครที่อยากดื่มกาแฟ แต่ว่าอยากได้ความหวานของตัวนมแบบสดชื่นแบบนี้นะฮะก็เป็น two-tone เลยแถมยังได้ฟองนมด้วยนะฮะสำหรับเมนูนี้ก็สวยงามอร่อยไปเพิ่มช่องทางการขายให้กับลูกค้าได้นะฮะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับติดตามพวกเรานะครับได้ใหม่ทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมงานแล้วก็ผมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ